พลังของกุณฑลินีพร้อมด้วยเคล็ดของความอ่อนเยาว์อันเป็นนิรันดร์ ตามความเชื่อที่สืบทอดต่อๆกันมา พลังงานของกุณฑลินีที่มีอยู่ทั่วในร่างกาย พลังงานทางเพศนั้นคือผลลัพธ์หลักของพลังงานกุณฑลินีที่มีอยู่ ด้วยการหมุนวนของสนามแม่เหล็ก โดยเน้นจากส่วนด้านล่างของกระดูกสันหลัง พลังงานอันศักดิ์สิทธิ์ที่มีมาแต่ดั้งเดิมนั้น ได้ถูกเก็บซ่อนอยู่ในเมล็ดพันธุ์ในความเป็นมนุษย์ ที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงจากรูปลักษณ์ที่เป็นอยู่ ให้กลับไปสู่พลังงานอันศักดิ์สิทธิ์ที่เด่นชัดขึ้น พลังงานลึกลับนี้ที่ถูกปลุกขึ้นมานี้ อาจจะเป็นจุดกำเนิดให้กับความคิดสร้างสรรค์ ไม่ว่าจะเป็นในทางเล่นแร่แปรธาตุ การสร้างสรรค์งานศิลปะ ด้วยความสามารถที่เป็นเลิศ ปลุกพรสวรรค์ในความสามารถที่โดดเด่นทางดนตรี และการแสดงให้รู้ถึงพลังความศักดิ์สิทธิ์ที่ออกมาจากแหล่งกำเนิดอันศักดิ์สิทธิ์ ความลับทั้งหมดถูกขังเก็บซ่อนอยู่ในเมล็ดพันธุ์ ที่ซึ่งอำนาจอันศักดิ์สิทธิ์ได้นอนนิ่งอยู่เฉยๆ เพื่อสร้างรูปลักษณ์ใหม่ได้อย่างสมบูรณ์ เพื่อที่จะเข้าถึงแก่นแท้ของความเป็นพระเจ้ารัศมีของแสงสว่างที่เปล่งออกมาจากพระเจ้า ที่ซึ่งพระเจ้าทรงเป็นความรัก กระบวนการปลุกของกุณฑลินี เป็นกระบวนการวิวัฒนาการในการเปลี่ยนแปลงบุคลิกภาพของมนุษย์ ตลอดเวลาที่มนุษย์ได้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องหลายปีผ่านไป ด้วยจิตใจที่เติบโตขึ้น และตื่นขึ้นมาเพื่อความต้องการใหม่ๆ เพื่อที่จะเติมเต็มพลังงานที่สำคัญที่สุดของชีวิต ซึ่งมาจากจักรวาลและการสร้างสรรค์ กุณฑลินีจำเป็นต้องหมุนเวียนได้อย่างอิสระในร่างกายของเรา แต่คนส่วนใหญ่มักขัดขวางเส้นทาง โดยพวกเขาเองด้วยการปิดกั้นทางจิตในลักษณะต่างๆ ผ่านการสื่อสารทางสังคมที่สร้างความถี่ต่ำๆ หรือเหตุการณ์ที่ขัดแย้งส่วนตัว โดยไม่รู้ว่าจะเกี่ยวข้องกับคนอื่นหรืออย่างไร เมื่อการสั่นสะเทือนของแต่ละบุคคลอยู่ในระดับต่ำ สภาวะหยุดนิ่งยังคงเฉื่อยต่อความรู้สึก และมีการประมวลผลผ่านตาที่สาม โดยสัญชาตญาณจะรับรู้ถึงวิธีที่จะสร้างความสัมพันธ์กับสิ่งที่เป็นชนิดเดียวกัน แม้กระทั่งมีปฏิสัมพันธ์กับสมาชิกของสายพันธุ์อื่นๆ จากเผ่าอื่นๆ มนุษย์ที่ยังไม่เข้าในจิตสำนึกในระดับที่สูงขึ้น จะไม่เข้าใจในวิธีการที่จะหวนคืนกลับไปหาสมาชิกของสายพันธุ์เดียวกัน ซึ่งมีอยู่จำนวนอยู่น้อยมาก ที่จะเข้าใจได้ถึงวิธีการว่ามันเกี่ยวข้องกับแหล่งกำเนิดอันศักดิ์สิทธิ์ หากเรานำกระบวนการวิวัฒนาการของเรามาพิจารณาเป็นการส่วนตัว โดยใช้มาตรการและการดำเนินการที่จำเป็น เพื่อขจัดสิ่งอุดตันเหล่านี้ออก เราจะเปิดทางให้กระดูกสันหลังส่วนล่างสุด เป็นช่องทางสำหรับการไหลของการเปลี่ยนรูปแบบของพลังงานได้อย่างอิสระ เมื่อการไหลของพลังกุณฑลินีสามารถเอาชนะการปิดกั้นทางจิตเหล่านี้ กระบวนการเลื่อนระดับขึ้นจะเป็นไปอย่างรวดเร็ว ก็จะเริ่มต้นขึ้น นี่คือวิธีการคงความอ่อนเยาว์อันเป็นนิรันดร์ โดยการใช้น้ำมันหอมระเหยนวดคลึงที่ขมับทั้งสองข้าง จะช่วยให้ได้ผ่อนคลาย บรรเทาความเจ็บปวดทางอารมณ์ แก่นแท้ที่สำคัญจะนำพาเราไปสู่ความสงบสุขและเสรีภาพที่มีอยู่ การตื่นขึ้นของกุณฑลินีถือได้ว่าเป็นเหตุการณ์ที่สำคัญที่สุดและยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของทุกคน ตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไป การเกิดใหม่ที่แท้จริงของพวกเขา ตื่นขึ้นมาพร้อมด้วยจิตวิญญาณที่แท้จริง จากช่วงเวลานี้จะเป็นการเริ่มต้นสู่เส้นทางแห่งแสงสว่าง ขอบคุณ เซนทัตสุข เวดิกโวเท็กซ์